คุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าลูกน้อยของเรานะคะ มีปัญหาติดโทรศัพท์มือถือมากเกินไป หรือว่าซนเกินไปจนเราไม่สามารถคุมเขาได้อยู่นะคะ วันนี้ Digital Kids ของเรานะคะ มีของเล่นดีๆมาแนะนำค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ ทรี ดี Instant Sticky Art หรือชุดทำสติกเกอร์ ดี ไอ วาย นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าของเล่นตัวนี้นะคะ จะช่วยให้น้องๆนะคะ ได้ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ยังได้ฝึกวาดรูปนะคะ แล้วก็สนุกสนานไปกับการทำสติกเกอร์อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีหลอดสี glitter เก้า สี สมุดแม่แบบการ์ตูน ถุงรองสำหรับวาดรูป ไม้เกลี่ยสีและที่แซะสติกเกอร์ ลวดหนีบกระดาษ ต่อไปเราไปดูวิธีการวาดกันนะคะ วิธีวาดรูปนะคะ ให้น้องๆเลือกแบบที่ต้องการมาก่อนหนึ่งแบบ จากนั้นนะคะนำถุงรองวาดรูปมาสวมทับแบบนี้ ใช้ลวดหนีบกระดาษนะคะ มาหนีบไว้ให้เรียบตึงแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะใช้สีดำนะคะ มาตัดเส้นก่อน จากนั้นนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งสัก สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อแห้งดีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาลงสีกันค่ะ เมื่อลงสีเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะแห้ง นี่ได้แล้วค่ะสติกเกอร์ ดี ไอ วาย ของเรา ต่อไปเดี๋ยวเรามาแซะสติกเกอร์กันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆต้องค่อยๆแซะสติกเกอร์ออกมานะคะ ถ้าเกิดน้องๆแซะแรงเนี่ยอาจจะทำให้เขาขาดได้ จ้าดาเสร็จแล้วค่ะกระปุกน้ำ ดี ไอ วาย ของเราสำหรับใครที่สนใจเจ้า ทรี ดี Instant Sticky Art ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าที่เพจ Facebook ของ Digital Kids Academy ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยนะคะ ช้าหมดอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย